สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้นะคะร้านของเรานะคะ มีผานขุดมันนะคะ ตัวนี้นะคะ มือหนึ่งเลยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะ ตัวนี้เป็นขนาดปรับได้นะคะ ปรับซ้ายปรับขวาได้นะคะ เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ นะคะ หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี หรือหากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาแวะดูแวะชมกันก่อนได้นะคะ ตั้งพิกัดมาได้เลยนะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ร้านของเรานะคะมีบริการจัดส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะคะ หรือหากลูกค้าหน้าร้านก็มีส่วนลดให้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ที่ช่อง YouTube ภูมินทร์แทรคเตอร์ เซลอุ้ม หรือช่อง Facebook นะคะ ภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ